On the outside.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Captain JackJi Channel อีกครั้ง วันนี้ผมจะมา <coughs> จัดไอเทมเซตใหม่ต้อนรับ season3 สำหรับฮีโร่ซานิสครับผม ซึ่ง ฮีโร่ซานิสเนี่ย เป็นฮีโร่ fighter ใช่ไหม แต่ผม จะออกของเป็น เกราะทั้งหมดครับผม ซึ่ง มาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนครับสำหรับเซตนี้ ครับ ก็ ไปชมกันได้เลยครับว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรก ครับที่ผมจะ ใส่ก็จะเป็นรองเท้า อันนี้ครับผม Sonic Boot ครับผม ครับที่เพิ่มเกราะให้110ครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่60 แล้วก็มี skill ติดตัวก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติ 15% ครับ นี่ก็คือชิ้นแรก ต่อไป ชิ้นที่2 <coughs> ชิ้นที่2เป็นเกราะ Mantle of Ra ครับ ซึ่งเกราะ Mantle of Ra เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้80ครับ แล้วก็เพิ่มเกราะให้อีก330ครับ มี skill ติดตัวก็คือสร้างความเสียหายเวท100ครับ แก่ศัตรูรอบๆทุก1วินาที ก็คือใครเข้ามาบวกกับ ซานิสเนี่ยหรืออยู่ใกล้ๆซานิสเนี่ย ก็จะทำให้ ซานิสเนี่ยสร้างความเสียหายเวทครับ รอบๆตัวครับ100 ดาเมจต่อ1วิครับผม แล้วก็ เพิ่ม4หน่วยนะครับต่อเลเวลด้วย ก็คือถ้าเลเวล10ก็เพิ่ม40ครับผม เลเวล15ก็เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ เพิ่ม60ป่ะ ต่อไป ชิ้นที่3อันนี้ครับผม Mail of Pain ครับ Mail of Pain นี่ก็จะเพิ่มเกราะให้300ครับ แล้วก็ เพิ่มพลังชีวิตให้ 1,200 ครับ แล้วก็มี skill ติดตัวคือเมื่อโดนโจมตีทางกายภาพเนี่ย จะสะท้อนเวท กลับไป 15% ครับผม ของความเสียหาย ครับ ก็คือสะท้อนกลับไป นั่นเอง ก็คือตีมาพันหนึ่งก็สะท้อนกลับไป150อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มากนะ แต่ว่าก็ แรงอยู่เหมือนกันสำหรับช่วยได้เยอะ ต่อไปชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 4 จะเป็นอันนี้ Gaia Standard ครับผม ซึ่ง 3 ชิ้นแรกที่เราออกเนี่ยไม่มีต้านเวทเลย ผมจึงออกอันนี้เป็นอันที่ 4 ครับ Gaia Standard ที่เพิ่มต้านเวทเพิ่มพลังชีวิตครับ แล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟู HP ให้เราครับ 8% ครับ อันนี้ก็ทำให้ช่วยให้เราเนี่ย ยืนได้นานมากขึ้นครับ เพราะว่ามีเวลาโดนโจมตีอะไรเงี้ยก็มันก็จะเพิ่ม HP ให้ครับ ต่อไป ชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 5 เป็นอันนี้ปึ๊บ Odin Will ครับผม ซึ่ง Odin Will เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 60 ครับ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้อีกก็คือจะทำให้ซานิสเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มี skill ติดตัวก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้แก่ซานิสครับ เสร็จแล้วจะโจมตีแรงขึ้น 2% อีกสูงสุด 5 ครั้ง ก็คือมันซ้อนทับกันได้ 5 ครั้งอะ ถ้าซ้อนทับกันได้ 5 ครั้งก็จะเป็นเท่าไหร่ 10% ป่ะ ครับผม ก็โจมตีแรงขึ้น 10% ครับผม ต่อไปชิ้นสุดท้าย ป๊าบพระเอกของเราครับ Frost Cap ครับผมที่บวกลด cooldown ให้ 10% ครับ แล้วบวกเกราะให้อีก 300 แล้วก็บวกพลังชีวิตได้อีก 800 ครับ แล้วก็ skill ติดตัวก็คือหลังจากที่เราใช้ skill เนี่ยการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยปกติครั้งถัดไปเนี่ยจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูครับ 30% แล้วจากนั้นก็สร้างความเสียหายด้วย ครับ ที่ 150 ครับ แล้วก็ มันจะเพิ่มตามเลเวลเราอัพด้วย ถ้าเราเลเวล 10 มันก็เพิ่มให้อีก 200 เป็น 350 ถ้าเลเวล 15 ก็เพิ่มเป็น 300 ใช่ไหม บวกกับ 150 ก็เป็น 450 นะครับ ครับนี่ก็คือเซตที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับผม สำหรับ season 3 ฮีโร่ซานิสซึ่งมันจะโหดแค่ไหนก็ตามกันไปดูเลยครับ
I fight for honor.
Welcome to the arena.
จัดไปครับ มาแล้ว
Get ready. The enemies will arrive in 5 seconds.
สำหรับ ตอนนี้แมตช์นี้ผมจะเล่นเป็น
Prepare to engage.
ฟาร์มในป่าครับ ผมจึงต้องออก Hunter Crossbow ครับผม ออกแค่นี้พอ ครับ แล้วก็ฟาร์มไปยาวเลยครับ
Let's fight for a better future.
เพราะว่าไม่มีคนฟาร์มป่าผมเลยต้องมาฟาร์ม
Crumble!
มา เอา buff ฟ้าก่อนครับ เข้ามาสิ มาแอบ ก็ฟาร์มไม่ไวเท่าไหร่ครับ
Taste my spear!
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กันได้ครับผม ส่วน ชิ้นแรกที่ผมจะออก ไม่นับไอคอสโบนะ ชิ้นแรกที่ผมจะออกก็จะเป็นรองเท้า Sonic Boot ครับ หมดอธิบายเสียเวลาฟาร์มอีก รองเท้า Sonic Boot ก็จะบวกเกราะให้ครับ แล้วก็มี บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็มี skill ติดตัวก็คือ จะลด การโจมตีปกติเนี่ย10ลง 15% ครับ ลดความเสียหายจากการโจมตีปกติ 15% ต้องพูดอย่างนี้
Let's fight for a better future.
พวกใจเย็นดิ
Taste my spear!
จะเอากันแล้วเหรอ ไปไหนอลิส อลิสไปไหนอลิสไปไหน อะไร
Only the righteous will prevail.
อะไร อะไรหมีหมี เรียบร้อยครับ
Victory.
ไปไปไปกลับ เอามังกรเล็กกลับเอามังกรเล็กก่อน ไม่มีเลือด มีอะไรก็ใส่หมดนะครับ กลับบ้านเลย เลือด หมด
Rally to me.
ชิ้นต่อไปที่ออกก็จะเป็น Mantle of Ra ครับผม ที่บวกพลังโจมตี 80 บวกเกราะ 330 อ่ะแล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือสร้างความเสียหายเวท
Let's fight for a better future.
เฮ้ย อย่าแย่งดิ อย่าแย่งดิวะ
Victory is for the bold.
เฮ้ย ไปช่วยบนก่อน โอ้ย งานเข้า ถอยถอยถอย ทาร่าเลือดน้อยยังจะเข้าไปอีก ไม่น่าเลย ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยชาร์จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยยอน
Shall rise again.
เอาเตาก่อน เตาเตาเตา อีลูเมียจัดมาหนึ่งดอก เรียบร้อยอลิส
Rally to me.
ยังหมียังไม่กลับ ยังหมียังไม่กลับ
An enemy has been defeated.
ไปไหนแล้ววะ
Defend.
เงียบเลย
Let's fight for a better future.
หมี ยังหมียังไม่กลับหมียังไม่กลับ
Victory is for the bold.
หมียังไม่กลับแต่ผมมากลับแล้ว <laughs> รออยู่ เอามังกรนี่ว่า
Only the righteous will prevail.
อลิสอลิสเดินมามั่วซั่ว พวกอยู่แถวนี้เพียบเลยเว้ย จะเอามังกรซะหน่อย ได้ Mantle of Ra แล้ว
Rally to me.
เฮ้ยเฮ้ย ถอยมา
Defend.
อะไรกันอะไรกัน โอ้ยเรียบร้อย ไม่ไหวครับโดนลุม แล้วก็คิวได้ไป2นี่ครับสถานะของ Mantle of Ra ดีมากครับเวลาศัตรูใกล้ๆตายเนี่ย แลกกันเนี่ย ก็
Victory is for the bold.
ช่วยได้เยอะครับ ชิ้นต่อไปที่จะออกก็จะเป็น Mail of Pain ครับผมที่บวกเกราะให้300บวกพลังชีวิตให้ 1,200 ครับแล้วก็มีสกิลติดตัวก็คือเมื่อโดนโจมตีกายภาพเนี่ยจะสะท้อนพลังเวทกลับไป 15% ครับ ของ
Rally to me.
ค่าโจมตีที่เขาโจมตีเรามา ไม่เอาแล้วเอา จะเอามังกรแล้ว
Taste my spear!
เรียบร้อย อิลูเมีย
To victory!
อิลูเมียไปไหนอิลูเมีย โอ้ยป้อมพัง ป้อมพังเลย
Only the righteous will prevail.
ใจเย็นดิพวก รออันติผมก่อนอลิสอลิสอลิสแพนด้าแพนด้า เฮ้ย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 ย้อนยิงเว้ย ถอยมาสกัด แล้วก็รออันติผมก่อน ย้อนไม่กลับบ้านย้อนไม่กลับบ้าน อะไรหมีเฮ้ยเฮ้ยหมีหมีหมี
An enemy has been defeated.
เกือบตายครับพี่ท่าน
Is for the bold.
Double tap.
Mantle of Ra ช่วยไว้อีกแล้ว พวกดันป้อมกันหน่อยดิ
Rally to me.
An enemy has been defeated.
อะไรกันอะไรกัน ผมได้แล้วได้เมลออฟเพนแล้วเรียบร้อยครับ
To victory.
โหดมากครับ เฮ้ยยอนมันชอบยิงฟรี เอาป้อมกลางครับ ไปกลับกลับกลับ เอามังกรดีกว่า
Dragon Strike!
อะไรอะไรทาร่า โดนดิครับโดนดิ เรียบร้อย
To victory!
ชิ้นต่อไปที่ออกก็จะเป็นไกอาสแตนดาร์ดเนี่ยครับ เอาป้อมนี้ก่อน
Victory is for the bold.
นางหนีไปทัน ได้แล้ว
Group up! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อลิส อลิส เดินซ่านนะ เดินซ่าเหรอ เอาไหม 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 เอาไหม
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่กลับเข้าบ้านเหรอ ไม่กลับเข้าบ้านเหรอ ทาร่า เรียบร้อยครับ ไม่กลับเข้าบ้านเหรอ
Only the righteous will prevail.
อ้าว อ้าว อิลูเมีย อิลูเมีย อิลูเมีย
To victory.
ยืนล้นไปหน่อยนะ
Executed.
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ฟาดไปหนึ่งที ฟาดไปหนึ่งดอก ทำไม ทำไม
Rally to me.
โหดมากครับเซตนี้
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านแล้ว มานาหมด ชิ้นต่อไปที่จะออกก็จะเป็นโอดินวิวเนี่ยครับ บวกพลังโจมตี 60 แล้วก็บวกพลังชีวิต 1,000 นะครับ แล้วก็มีสกิลติดตัวคือเมื่อโดนโจมตีเนี่ย จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็จะโจมตีแรงขึ้น 2% ครับ สูงสุดได้ 5 ครั้ง ก็คือถ้าครบ 5 ครั้งนี่ก็คือโจมตีแรงอีก 10% ครับผม
Victory is for the bold.
ส่วนพอได้โอดินวิวแล้วเราก็จะขายหน้าไม้ออกไปเลยครับ ถอยมาก่อน
Only the righteous will prevail.
ถอย ถอย ถอย
Dragon Strike!
เอานี้ก่อน
To victory!
ได้แล้วครับ โอดินวิว เดี๋ยวค่อยขาย บุกก่อนครับ มา
Taste my spear! Give up!
เอาดิเอาดิ เอาหน่อย
Team
หนีกันหมดหนีกันหมดครับ คิวใครไม่ได้แต่หนีกันหมด
Rally to me!
หนีกันกระเจิงครับ เอาหนีกัน หนีกันกระเจิงหนีกันกระเจิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุม โดนลุมโดนลุม โอ้โดนลุม
An enemy has been defeated.
หมี หมีหมี
Ally has been defeated.
Victory is for the bold.
An enemy has been defeated.
เอาเอ้ย
Legendary.
โดนป้อมยิง ไม่ไหวแล้วอ่ะ
An enemy has been defeated.
ผมถอยก่อน ใครจะเอาก็เอาไม่ไหว
Been defeated. Win!
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับ ซานิสแนะนำการออกของ เซตใหม่สำหรับ season3 ครับผม จะเห็นได้ว่าออกเกาะ อย่างเดียวเลยครับถ้าไม่รวมหน้าไม้ที่เอาไว้ฟาร์มเนี่ย ครับผมแต่ว่าโหดมากครับคิวไป15ครับผมจะเห็นได้ว่า เซตนี้ มัน work มากอ่ะก็คือเหมือนกับ มีคนมาโจมตีเราแต่ว่าเลือดมันก็ลดด้วยอ่ะเพราะว่า ผลของเกราะ Mel of Pain เนี่ยก็คือเมื่อถูกโจมตีด้วย กายภาพเนี่ยมันก็จะสะท้อน พลังเวทกลับไป 15% ครับแล้วก็บวกกับเมล อะไรอะ Mantle of Ra ครับที่ถ้าเกิดศัตรูอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันก็จะลด ไปอีกลดพลังไปอีกวิละ100ครับผม แล้วก็ skill ของซานิสนี่ก็ถือว่าโหดมากครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ดูได้ครับผมเซตนี้ สำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ